พร้อมไหมคะที่จะโชว์ guest ของเรา
อยากโชว์มานานแล้วครับอยากให้ทุกคนเห็นว่าคราวนี้ เรามีใครมาอวดบ้าง
เพราะฉะนั้นนะคะอ้อมจะต้องรบกวนพี่เบิร์ดค่ะ
ครับ
นับถอยหลังค่ะ
ต้องนับพร้อมกันนะครับโอเค เสียงดังนะพร้อมเลยนะครับ
เราจะเริ่มตั้งแต่5นะคะพี่เบิร์ดพร้อมไหมคะ
9ดีกว่า
ยากกว่ากูอีกเอาว่าเอา9
8 7 6
7 5
5 4
4 2แล้วพี่เบิร์ดก็อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะอ้อมหลีกให้พี่เบิร์ดอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือแขกรับเชิญของเราซึ่งวันนี้ไม่ได้มีแค่แผ่นกระดาษแข็งๆอย่าง standee นะคะตัวเป็นๆก็จะมานะคะซึ่งนะคะทุกคนได้ถ่ายรูปแบบเวอร์ชันนี้ไปก่อน เวอร์ชันนี้นะคะถ่ายเห็นหน้าเห็นตากันครบแล้วว่ามีใครบ้างนะคะ นี่ขนาดเวอร์ชัน standee นะยังลีลาเลย พร้อมหรือยังเอ่ยที่เราจะย้ายที่ไปด้วยกันพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราย้ายไปบนนู้นเลยแล้วกันนะคะไปขอทางหน่อยนะคะ ขอทางนะคะเราจะไปเจอกันบนเวทีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค Good
นี่คือเสียงของคนที่รอคอยและคิดถึงพี่นะคะเพราะว่าเราเห็นพี่เบิร์ดครั้งสุดท้ายที่เราจำได้คือจากคอนเสิร์ตขนนก
ใช่ครับ
กับดอกไม้ The Original Returns
ครับ
ซึ่งตอนนั้นมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ
ใช่ครับ
พี่เบิร์ดหายไปจากพวกเราตั้งนานคิดถึงพวกเราแค่ไหน
โอ้คิดถึงมากครับคิดถึงเสียงกรี๊ดคิดถึงเสียงคิดถึงใจของตัวเองที่ตุบตุบตุบเวลาจะมีงานอย่างวันนี้
ค่ะ
มันยิ่งกว่าทำบุญให้ตัวเองอีกอะ คือทำบุญแล้วกรวดน้ำให้ใครก็ตามใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
อ่าฮะ ค่ะ
แต่การที่เราทำดีเนี่ยแล้วเราก็ยังมีวันนี้อยู่อ่ะพี่ว่ามันเหมือนการทำบุญให้ตัวเองบุญย้อนกลับมาหาเรากลับมาให้เรามีความสุขกันมันมีความสุขจริงอ้อมเมื่อคืนนี้พี่นอนไม่หลับเลยอ่ะท่านผู้ชมครับขออนุญาตถอดเสื้อเลยนะครับร้อนครับ
เอาละ เพิ่งเริ่มไม่เกิน15ประโยคก็ถอดเสื้อตัวหนึ่งละ
ผู้ชมครับขออนุญาตถอดกางเกงได้ไหม
อันนี้ไม่ได้ อันนี้เยอะไปเอาทีละตัวเอาทีละตัวเอาทีละตัวแล้วพี่เบิร์ดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กับคอนเสิร์ตที่พี่เบิร์ดหายไปเตรียมตัวอะไรมาบ้างคะ
โอเค โอ้จริงๆแล้วไม่ได้ไปไหนเกินตึกเลยนะครับ
ค่ะ
พี่เบิร์ดก็ซ้อมมีการเรียนต่อเรื่องเต้นมีการเรียนต่อเรื่องร้องนะครับแล้วก็เอ็กซ์ไซส์จัน
ค่ะ
พุธ exercise
อ่าฮะ
อังคารพฤหัสเรียนเต้น
อย่างพี่ยังต้องเอ็กซ์ไซส์อีกเหรอ
อ้าวไม่งั้นจะปิ๊งเด้งขนาดนี้เหรอ
จ้า ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
นี่จับนี้ นี่เด้งดึงดึงดึง
ของ เขาเด้งจริงๆนะคะอันนี้ของเขาเด้งจริงๆนะคะ
ของกระเด้งครับ ดึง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 
เราไม่ได้เจอนานแสดงว่าดูแลตัวเองมาตลอดเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเราไปดูภาพเขาเรียกว่าสปอตคอนเสิร์ตครั้งนี้กันดีกว่าว่าเราจะได้เจอกับอะไรบ้างนะคะ
โอเค ครับผมครับ เฮ้ยเงียบเงียบเงียบทำไม
เออดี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 ทำไปเรื่อยๆแล้วไหนล่ะ ไหนล่ะ
เลยพี่ให้คุมร้องด้วย ร้องด้วยกัน เล่นกีตาร์ด้วยกันฟังด้วยกันเรียนรู้ด้วยกันเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่กล้าคุมเขาไม่เป็นไรพี่เบิร์ตเอาตรงไหนงั้นพาพี่ไปให้สุดเลย
ถ้าพูดขนาดนี้เราไปดูเวลาพี่เบิร์ดไปอยู่ในดินแดนของ
25
25 กันนะคะวันนี้เรามีให้ดูให้ฟังไปพร้อมๆกันเลยกับเพลงรักคำเดียว
ใช่ครับ ครับ
ไม่เคยได้ดูเหมือนกัน
รักคำเดียวที่เปลี่ยนแปลงทุกๆอย่าง
เพลงนี้ของแม่นะ
รักคำเดียวทำให้ใจฉันสว่างเปลี่ยนฝันมืดดำเปลี่ยนฟ้ามืดดำให้มีดาว เพราะเธอเพราะเธอรักคำเดียวทำให้ฉันได้ไปต่อ รักคำเดียวเพียงเท่านี้ก็เพียงพอไม่ขอมากมายไม่ขอมากไปแค่มีเธอ ฉันก็สุขหัวใจ นานเท่าไรที่ยังไงไปด้วยกัน นานเท่าไรที่ยังไงถ้ามีเธอที่รักอยู่ ฉันไม่ขอสิ่งใด นอกจากคำนี้คำว่ารัก รักคำนี้จะกี่ปีก็ไม่เก่า รักของเธอเป็นดังดาวเชื่อมให้เราสุขทุกข์ร่วมกันมีฝันร่วมกันแค่มีเธอ ฉันก็สุขหัวใจ นานเท่าไรที่ยังไงไปด้วยกัน นานเท่าไรที่ยังไงถ้ามีเธอที่รักอยู่ ฉันไม่ขอสิ่งใด นอกจากคำนี้คำว่ารัก
เย่เย่ เอามือมาแล้ว ดีมาก เย่เย่เก่งมากเลยข้างหลังสูงมากเลย ทางบ้านด้วยนะครับทางบ้านด้วยนะครับช่องวันครับ รักคำนี้จะกี่ปีก็ไม่ผ่าน รักของเธอเป็นเดือนดาวช่วยให้เราสุขทุกร่วมกัน ฝันเรื่องกันแค่มีเธอ ฉันก็สุขหัวใจ นานเท่าไรจะยังไงไม่ด้วยกัน นานเท่าไรจะยังไงก็มีเธอที่รักอยู่ ฉันไม่ขอสิ่งใด นอกจากคำนี้คำว่ารัก ไกลมากพี่เบิร์ดเดินมาได้เพราะความรัก
ค่ะ
ที่ทุกคนมอบให้พี่เบิร์ด
ค่ะ
ที่พี่เบิร์ดให้ทุกคนไปเพราะฉะนั้นรักคำเดียวทำให้ฉันได้ไปต่อ
อืม
กิจกรรมทุกอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นที่เป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นจากความรักทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องมองมามันมีค่าสำหรับพี่เบิร์ดมากสำหรับเพลงนี้ครับ
นะคะความรักเป็นสิ่งที่ดีและถ้าใช้มันในการนำทางในการที่จะทำอะไรสักอย่างมันจะเป็นสิ่งที่ดี
มากมากครับ ใช่ครับ ประสบความสำเร็จหมดเลยครับ
ค่ะนี่คือการเปิดสิ่งแรกที่เมื่อกี้นี้เราคุยกันนะคะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เราได้เปิดพี่เล็กมีอะไรจะเปิดเป็นแบบสิ่งต่อๆไปอีกไหมคะสำหรับงานนี้
ก็ให้ติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ น้องๆทุกคนเนี่ยมางานนี้เนี่ยมาช่วยพี่เบิร์ดให้ความสุขกับคนดูด้วยความรักคำเดียวจริง ๆ แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนเขาได้เล่ากันว่าเขาเตรียมอะไรมากัน เราพร้อมที่จะเปิดค่ะ
ค่ะแสดงว่านะคะเรากำลังจะได้เห็นแขกรับเชิญตัวเป็นๆของเราแล้วขึ้นมาเปิดด้วยกันนะคะพร้อมๆกับพี่เบิร์ตแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตสักนิดนึงนะคะเราจะเปิดอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีสปอนเซอร์ใจดีค่ะ
แต่ก่อนก็ตัวคนเดียว เดี๋ยวนี้ก็ตัวคนเดียว ความสุขไม่เคยแห้งเหี่ยว สนุกได้ตัวคนเดียว แต่ก่อนก็ตัวคนเดียว เดี๋ยวนี้ก็ตัวคนเดียว ความรักก็ไม่ยึดเหนี่ยว สนุกได้ตัวคนเดียว ก็เป็นอย่างนี้มันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินจะทำอะไรทำอะไรมันก็ดูเพลิดเพลินไม่ต้องวุ่นวาย กับใครมากมาย ก็เป็นอย่างนี้มันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินจะทำอะไรทำอะไรมันก็ดูเพลิดเพลินไม่ต้องไปแคร์ กับใครมากมาย ก็อยู่ฉันตัวคนเดียว ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ชีวิตก็ยังเต็มเหนียว ก็สุขได้ตัวคนเดียว ไปไหนก็ไปคนเดียว ดูหนังก็ดูคนเดียว ไม่เห็นต้องรอใครเกี่ยว สนุกฉันตัวคนเดียว ก็เป็นอย่างนี้มันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินได้ทำอะไรทำอะไรมันก็เพลิดเพลินไม่ต้องวุ่นวาย กับใครมากมาย ก็เป็นอย่างนี้มันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินได้ทำอะไรทำอะไรมันก็เพลิดเพลินไม่ต้องไปแคร์ กับใครมากมาย น้องทำไม ไม่มองในสิ่งที่มี อย่าเอาทุกข์เอาสุขไปผูกกับใจใครเขา ให้ยิ้มคนเดียว ก็ทำให้ใจมันโล่งสบาย ก็แค่เหงาบ้างไรบ้างคนบนเวกันไป สบาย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 
ก็ยังสบายสบายมันก็ยังสบาย
ก็ยังสบาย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 
ก็ยังสบายสบายมันก็ยังสบาย
สบายกับความสบายฉันสนุกสบายกับความสบายด้วยความสุขสบายกับความสบายฉันสนุกสบายกับความสบายด้วยความสุขให้มันสุขใจมันสุขกายในตัวเราเองให้มันสบายสบายในตัวเราเองให้มันสุขใจมันสุขกายในตัวเราเองให้มันสบายสบายในตัวเราเองให้มันสุขใจมันสุขกายในตัวเราเองให้มันสบายสบายในตัวเราเองให้มันสุขใจมันสุขกายในตัวเราเองให้มันสบายสบายในตัวเราเอง สบายกับความสบาย
ผมกระทิงครับ
สบายกับความสบายด้วยความสุข
นี่คือภาพเบื้องหลังนะคะ วันนั้นนะคะเป็นวันที่ถ่ายทำกันใช้เวลานานไหมคะพี่เบิร์ต
ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยครับไม่มีความรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเลย
สตัฟเวลาไว้ตรงนั้น
มันสนุกมากเลย
นะคะวันนั้นสนุกยังไงนะคะอ้อมเชื่อว่า คนในที่นี้น่าจะอยากเจอ guest ของเราตัวเป็นๆกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาเจอกับวงร็อกรุ่นใหม่นะคะ
เคยเพ้อรำพันฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมันฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอได้ไงที่รักเธอนั้นเป็นแค่เพียงสะกิดที่กระดูกใคร
มา เจอเลยครับมาบนเวทีเลยครับมา
รักรักรักเย้มาแล้ว
ขอเสียงให้ต้ากับสองนะคะ และต่อไปค่ะเป็นสาวสวยดีกรีนางเอกพันล้านจากเรื่องพี่มากพระโขนงและล่าสุดนะคะเป็นคุณหมอ
When you take me by the hand, tell me I'm your loving man. When you give me all your love and do the best, the best you can. That's the way I like it.
ขอเชิญน้องใหม่วันนี้เลยนะคะ มาเลยน้องใหม่นะคะอ่ะ สาวสวยคนนี้นะคะ ดีกรีนางเอกพันล้านนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเชิญที่นั่งตรงนี้เลยนะคะ ระหว่างนี้ค่ะเราไปชมไปเรื่อยๆไปเจอกับอีกสองสาววัย 15 นะคะ คนแรกเป็นเน็ตไอดอลสาวน้อย100 ล้านวิวนะคะน้องพลอยชมพูและอีกคนหนึ่ง